ต้อนรับ ที่ที่ห้วยไคร้นะครับ วันนี้พามาชิมอาหารที่ห้วยไคร้อันนี้ทางไปมาเถอะ
ดอยตุงสายเก่า
อ๋อดอยตุงสายเก่าเนี่ยถึงเขียนเขียนมีดอยตุงเนี่ย มาทานหลายรอบแล้วก็ตั้งใจจะมารีวิวหลายรอบแล้วด้วย ใช่เนี่ยฮะ
อ่าหน้ารถเก๋งเลย ใช่ปะนั่นไงป้าหลอย
เนี่ยป้าลอยครับเพิ่งนึกชื่อได้เมื่อกี้นี้
ป้านั่งข้าง จะไม่ ถ่ายด้วยเหรอ ไม่ได้ปิดอ่ะ
จริงเลย นี่ครับนี่ร้านนี้ครับนี่ ร้านนี้ครับ นี่ร้านนี้ครับผม อืม ทาง นี่ อันนี้ไปดอยตุงสายเก่า นี่ก็ปากซอย เดี๋ยวสั่งกันนะนี่เออตรงนี้ก็ดี
อะไร
อันนี้ ผู้ทานเก่าแก่
ที่ร้านเชียงไฮ้นะครับ ร้อยสาม
สวัสดีครับ รีวิวเล็กๆครับ นี่นะครับอันนี้อันนี้ใช่ไหมข้าวซอยไก่
เจ้า
นี่นะครับนี่โอ้โหแม่ค้าให้มาเห็นๆเลย
ข้าวซอยไก่นะคะ
นี่ซอยไก่ครับ
เอา
น้องเปิ้ล
นี่ นะครับข้าวซอยไก่ป้าเลยนะเธอ
ป้าหลอย
ป้าหรอ อันนี้ขวดนี้เป็นน้ำกะทิครับ
ไก่มาแล้วนะคะ
ไก่มาแล้ว โอ้โหครับนี่
อันนี้ไก่มาแล้วนะคะ
ไก่มาแล้ว อันนี้พิเศษหรือเปล่าครับ
ใช่พิเศษค่ะ นี่แหละไก่พิเศษมาแล้ว
อ๋ออันนี้มันจะใส่อันนี้อันนึง อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
อันนี้อะไรครับพวกนี้
อันนี้เป็นน้ำเงี้ยวค่ะ
อ๋ออันนี้น้ำเงี้ยวอันนี้อันนี้นะฮะ
ยาว อันนี้เป็นน้ำเงี้ยวเหมือนกัน
อ๋อแล้วพวกนั้นก็เป็นก๋วยเตี๋ยวปกติอ๋อก๋วยเตี๋ยวขอบคุณนะครับ
อันนี้เป็นข้าวซอยไก่เป็นก๋วยเตี๋ยว
นี่ก็จะมีพวกนี้
ยาว
นี่
ไปรวมจริงอะ
ครับผมเขาเป็นข้าวช้อยครับข้าวช้อย
ไก่อะ
ข้าวซอยไก่
อ๋ออันนั้นเป็นกินขนมเส้นเนาะสาวสาวนับกินขนมเส้นใช่ไหม
เพื่อกระดาษที่ช่วยเราหน่อย
น้องกุ้ง
นี่ นะครับข้าวซอยไก่นะเธอ
หนังปอง
หนังปอง
กินปะเอามาดิจะกิน
อืมเดี๋ยว อามูคูดครับอร่อยแน่นอนเลยครับ <laughs> เอาเป็นว่าที่ผ่านมาคืออร่อยใช่ไหมครับมา
ยังไม่ได้กินยังไม่ได้กินแต่อร่อยแน่นอน ไม่เอา
เดี๋ยวจะถามต่อ
หนังปอง
นี่หนังปอง จะมีอันนี้อันนี้ อันนี้ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ นี่ครับ
โอเคเดี๋ยวเรา
เอส อร่อยต้องกินคู่กัน น้ำมัดลง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ชิมน้ำดูก่อนดีครับ อร่อยไหมครับอามูฟู้ด
อืม
อ๋ออร่อยแน่นอน อันนี้ผมมากับอามูฟู้ดนะครับผมเก่ง เอ บี ซี Bangkok เก่งจัดฟัน for you ทานมานานแล้วยกนิ้วให้ก่อน ที่ลืมโชว์น่องไก่ครับ วันนี้อาจจะไม่ค่อยยุ่ยเท่าคราวที่แล้วนะเธอ แต่ว่าก็ยุ่ยกว่าที่กินที่กรุงเทพอ่ะ ก็มีนี่
คราวที่แล้วเนี่ยสองปีที่แล้วเหรอ
เส้น เออใช่ ของปีที่แล้วมั้ง หรือปีที่แล้วไม่รู้
สองปี
เนี่ย แล้วปีแล้วมากินนี่ยุ่ยแบบโอ้โหเป็นน้ำเลย โอเคครับ สูตรเปลี่ยนสูตรบ้างไหมฮะ
เปลี่ยนอะไรอ่ะไม่ไม่ไม่เหมือนเดิมเหรอก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะ
ครับ
จ้า
อ๋อ วันนี้วันนี้ไม่เข้มข้นเพราะเปลี่ยนพริกใช่ไหมฮะ
แม่นพริกมันคือที่เขาเอามาส่งมันเรามันไม่เหมือนอันเก่าไม่ได้เอามาให้เราเราโม่ไม่ได้แล้วแต่เราก็ต้องไป
อ๋อป้าออกสื่อหน่อยนะครับพี่
แต่แต่เราก็ไปซื้อพริกใหม่มาใส่ใช่ไหม
ครับผม
เออมันไม่เหมือนพริกเก่าเนาะมันไม่เข้มข้นใช่ไหม
อ๋อ ครับผม
โอเคอันนี้ถูกต้องละ
ฝีมือเลย
แม่นะบางคนที่ชอบเป็นน่องเป็นอะไรนะเออ
อ๋อ อ๋อได้ได้ครับ
เออมันมีหลายอย่างเนาะ เออ
ขอบคุณมากครับ
พริกใหม่
อ๋อ อ๋อ
พริกเก่ามันอันนี้พริกเก่าเขาไม่ไม่ทันเอามาส่งแล้วก็จะทำเราก็ไม่มีใช่ไหม
ครับผมขอบคุณครับ
แล้ว
พี่
ฮะ
ดูนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เออไม่ใช่อธิบายอะไรนะ
ปากเป็น
อธิบาย
อะไร
แม่เขาไม่เห็นเราหรอก
จะไม่มีเสียงรถอยู่
อาหารอร่อยครับ
อ่านี่ก็มีข้าวซอย
ไม่นานเท่าไหร่นะ
ซ้าย ตรงนี้ที่มีร้านยา
อืม
เนี่ย
อ่ะ ปิดเลยเธอ เออไม่เป็นไรเธอก็มีทั้งสองอันกัน